สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต่อจากเมื่อวานก็คือ เราจะมาทำสรุป transcript ของ YouTube นะครับ โดยที่เราจะมี scenario ไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวแชทบอทของเราเนี่ย ถ้าส่งข้อความธรรมดาอย่างเช่น ขอข้อมูลเกี่ยวกับ Make.com อย่างเงี้ยเอาข้อมูลธรรมดา มันก็จะวิ่งไปตาม flow ปกติที่เราทำไว้เมื่อวานนะครับ โดยที่วันนี้เราจะมี OpenRouter โผล่เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราขอข้อมูล เราส่งลิงก์ของ YouTube ไปเนี่ย มันจะไปอ่าน YouTube มาให้นะครับ นี่ตอบกลับมาละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราส่งลิงก์ YouTube ไปให้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำก็คือ ผมลืมกด run นี่ละสมมติถ้าเกิดเราส่งลิงก์ YouTube ไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำก็คือมันก็จะวิ่งลงมาข้างล่าง แล้วก็ไปถามตัว Service DumplingAI ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ตัว OpenRouter เนี่ยช่วยสรุปเนื้อหาทั้งหมดในคลิป YouTube 8 บรรทัดนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาให้เราทางไลน์ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย การทำ YouTube Summarize ทำได้หลายวิธี วิธีที่ง่ายวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัว third party ชื่อว่า DumplingAI ตัวนี้นะครับ เข้าทางเว็บไซต์นี้ได้เลย จากนั้นก็กดที่ get started นะครับ แล้วก็ sign up ด้วย Google Account ได้เลยนะครับ ก็ sign in ไป แล้วก็ continue ก็ตัว DumplingAI เนี่ยจริงๆแล้วเป็น service ที่จ่ายเงินนะครับ แต่ว่ามันมี free tier ให้ใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็ตอบคำถามไป สมมุติเราบอกเราเป็น teacher แล้วกัน ก็กรอกอะไรไปก็ได้นะครับ แล้วก็ option เป็น YouTuber อะไรกัน <laughs> เราก็สอนด้วยใช่ไหม แล้วก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะได้เครดิตอันนี้ที่เราสมัครนะครับ เราจะได้มา 250 เครดิตนะครับที่ให้ได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำตัวYouTube Summarize นะครับ จริงๆมันมี tutorial แล้วก็ template หลายๆอย่างสำหรับตัว DumplingAI นะครับ เดี๋ยวอันนี้แค่เราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ create API key รอไว้ก่อนนะครับ ก็กดที่ generate API key เลยตั้งว่าชื่ออะไรก็ได้นะครับ Make.com แล้วเราก็ได้ API key มาละcopy ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เหมือนเดิม API key พอเราเขียนมาแล้วเราจะไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ ดูได้ครั้งเดียว แล้วก็มันก็จะ ถ้าลืมหรือว่าหายก็ต้องสร้างใหม่นะครับ โอเค คราวนี้กลับไปที่ Make นะครับ ก็เราจะทำต่อจากของเดิมนะครับ ต่อจาก Line Chatbot เข้าไปที่ Scenario อันเดิมสมมติผมปิดอันนี้ก่อน แล้วก็ ของเดิมเราสมมุติว่าเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะ add ตัวพระเอกของเราก็คือตัว Dumpling AI นะครับ Dumpling ก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับ เราจะใช้ YouTube Transcript นะใช้ตัวนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะ connect ได้เลย create connection นะครับ ก็ตั้งชื่อไป อาจจะตั้งชื่อเป็น make.com ก็ได้ แล้วก็ใส่ API key ให้มันนะครับ เซฟไปก่อน แล้วก็ตัว URL วิดีโอจริง ๆ เดี๋ยว URL เนี่ย ผมจะให้มันรับมาจากทางไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเพื่อจะทดสอบนะครับ ผมอาจจะขอ ใส่ URL วิดีโอไปก่อนนะครับ อย่างเช่นใส่ URL วิดีโอไว้นี้ เป็นวิดีโอของผมเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้มันสรุปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว timestamp ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทุก 5 วินาทีให้มันรวมกันนะครับ แล้วก็ เป็นภาษาไทย เซฟไป อันนี้เดี๋ยว unlink ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้ครบแล้ว ทดลองรันก็สามารถคลิกขวา สามารถที่จะ คลิกขวาแล้วก็ run this module นะครับ พอรันเสร็จปุ๊บดู output ก็เห็นได้ว่านี่มัน get transcript มาได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาตัว transcript เนี่ยไปต่อกับตัว AI สักตัวนึงให้มันสรุปนะครับ ก็เหมือนเดิมผมใช้เป็น HTTP หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ HTTP แล้วก็ make a request เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ URL เนี่ย ตรงนี้ก็ใช้ เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ เราก็จะใช้ chat completion ตัว URL ที่เดิมเหมือนทุกๆตัวอย่างที่ผ่านมา แล้วก็ method post นะครับ header ก็เหมือนเดิมต้องมี authorization header นะครับ แล้วก็ตัว bearer นะครับ จะต้องใส่ค่าให้กับตัว authorization header ตรงนี้นะครับ แล้วก็ body type เป็น raw content type เป็น JSON นะครับ แล้วก็ตัว request content นะครับ อันนี้ผมจะให้มันสรุปนะครับ ก็ เวลาสรุปเนี่ยอันนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชัน replace เพื่อลบ ตัวช่องว่างอะไรออกด้วยนะครับ ก็คือผมจะให้มันสรุปจากตัว dumpling AI เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ออกก่อน นี่ก็คือโมเดลใช่ไหมครับ แล้วก็นี้ วงเล็บเปิดวงเล็บปิด นะครับ แล้วก็ message แล้ววงเล็บปิดตรงนี้ นะครับ ทีนี้ ข้อความตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาจาก transcript ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อ make sure ว่า มันไม่มี พวกบรรทัดใหม่อะไรพวกนี้ขึ้นมา เราจะใช้ ฟังก์ชัน replace ตรงนี้ด้วยนะครับ replace เรา replace new line new line ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยช่องว่างนะครับ empty string ตรงนี้เราจะใส่ transcript นะครับ ขอเข้าไปที่ replace กัน ตรงนี้เราจะใส่ transcript นะครับ แล้วก็ลบ transcript นี้ออก นะครับ ก็ใน JSON ผมก็ใช้โมเดลตัวนี้ แล้วก็บอกว่า ใน content เนี่ย ใน message ก็จะมีประกอบด้วย role content ถูกไหมครับ role เป็น user content บอกว่าช่วยสรุป ข้อความ หรือว่าอันนี้ต่างเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ summarize นะ summarize ตัวนี้เป็นภาษาไทย 8 บรรทัดนะครับ แล้วก็ ตัว path response ก็ให้ path เป็น JSON ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ กด save ตรงนี้นะครับ ตัวผมบัง แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ลอง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัว schedule อยู่ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มารันตรงนี้ เราต้องย้ายตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ผมกด run schedule นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้รันมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ transcript โอเค transcript ไม่มีปัญหา โอเค ดูซิได้ไหม ก็ตรงนี้ เดี๋ยวขอบังนะครับ เดี๋ยวขอปิดนิดหนึ่ง เราก็ดู choice message สรุปมา 8 บรรทัดแล้วได้ ทีนี้ ตอนนี้ตัว สมองของเราเนี่ยได้แล้ว แต่ว่าเราจะดัก input นะครับ ว่าให้ input มาทาง Line แล้วก็ เช็คว่าถ้าเกิดเป็น URL ก็คือให้เข้าทางตรงนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ URL ก็คือเข้าที่เดิมนะครับ ก็เราจะต้อง add ตัว router มา 1 อันนะครับ กดเครื่องหมายบวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก router Flow control แล้วก็ router ตัวนี้นะครับ เราจะมี router มาตัวหนึ่ง ซึ่งคราวนี้เริ่มเนี่ย เราจะให้เริ่มที่ line ตรงนี้ แล้วเราก็จะ disconnect ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราจะ disconnect ตรงนี้ จากนั้นเราจะเอา line เนี่ยไปต่อกับ router นะครับ แล้ว router อันแรกแล้วก็ router ก็จะเชื่อมกับตัวนี้และตัวนี้ โอเค ให้มัน auto align ทีหนึ่ง คราวนี้เราจะตั้งเงื่อนไขนะครับ เราจะเขียนฟิลเตอร์ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเราจะมีการเช็คตัว pattern matching นะครับ สมมติเอาข้างบนก่อน ถ้าเป็นข้อความธรรมดา เราจะกดตรงนี้ เราจะกด add filter นะครับ ให้กดที่ 1 นะครับ ตั้งชื่อ label ข้างบนนี้เป็นข้อความธรรมดาถูกไหมครับเป็น normal text normal text เนี่ยก็เราก็จะดักว่าถ้าเกิดตัว pattern does not match ก็คือ pattern อันนี้นะครับไม่ match ไม่ match ไม่ได้ขึ้นด้วย HTTP นะครับ ซึ่งไอตัวนี้มันก็คือข้อความที่ใส่เข้ามาถูกไหมครับ มันก็คือ message message ก็คือ text ถูกไหมครับ ถ้าเกิดข้อความไม่ match กับตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นข้อความธรรมดา แล้วก็อีกอันหนึ่งกรณีที่เป็น URL กดที่เลข2นะครับ อันนี้คือ URL text ก็ใส่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือต้อง match นะครับ ก็คือ pattern match เป็น case insensitive ก็คือไม่สนใจตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ใส่ตัว message นะครับ ก็คือ text ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด save ก็จะมี normal text กับ URL text ถ้าพิมพ์ธรรมดาก็คือไป normal text ถ้าเกิดพิมพ์เป็น URL ก็จะมาที่ AI ตัวนี้ แล้วคราวนี้เราต้องแก้ตัวนี้นะครับ จากลิงก์ YouTube ตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว text ที่เป็น URL ของ YouTube นะครับ ก็ใช้เป็น text อันนี้นะครับ แล้วก็ save โอเค คราวนี้เราจะมาทดสอบนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดอันนี้ก่อนนะครับ ให้มัน run immediately นะครับ แล้วก็ให้มัน run ไว้นะครับ คราวนี้เราจะใช้จากแชทบอทคราวที่แล้วที่เราสร้างมานะครับ ก็อย่างเช่นอขอข้อมูลเกี่ยวกับ Agentic AI ปึ๊บ ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลธรรมดา เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ให้ process ประมวลผลนะครับ ได้ข้อมูลมาละ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นลิงก์ YouTube นะครับ ถ้าเป็นลิงก์ YouTube อันนี้กด run ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งไปปุ๊บ คราวนี้มันจะวิ่งลงข้างล่าง วิ่งลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัว DumpingAI นี้ก็ประมวลผล แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ให้มันตอบกลับมานะครับ <laughs> ผมลืมใส่ โอเค เราจะ add node เพิ่มอีก node หนึ่งเป็น line reply message นะครับ line reply message ตรงนี้ ซึ่งก็ใช้ connection อันเดิมได้เลย แล้วก็ตัว reply token จะต้องเอามาจาก line reply token ตรงนี้นะครับ จะได้ตอบกลับไปได้ message ที่ตอบกลับก็คือจะเอาข้อความที่ DumpingAI มัน generate ไม่ใช่ข้อความที่ตัว OpenRouter สรุปให้เรานะครับ ก็คือจะอยู่ใน data นะครับ ก็ save นะครับ แล้วก็ run นะครับ มาละ โอเค ก็จะได้สรุปข้อความประมาณนี้นะครับ แต่ในข้อความเนี่ยก็จะมี ID เพราะว่าอันนี้เหมือนได้มาทั้ง Object นะ แล้วก็จริงๆเราสนใจเฉพาะ Content ใช่ไหมครับ เมื่อกี้มันยังไม่มีให้เลือกนะ เดี๋ยวลองไปดูใหม่ เอาเนี่ยตัว Data เมื่อกี้มันเป็น Data ก้อนเดียวนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน เราลบอันนี้ออก แล้วก็ใส่ตรง choice แล้วก็ message นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือที่เราจะเอาใช่ไหม เราก็เซฟก่อน แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืม run นะครับ แล้วก็โพสต์ลิงก์ของ YouTube ใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันสรุปมานะครับ ก็ประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่มันสรุปมาให้แล้วนะครับ ก็จริงๆเราลองมาดูเครดิตที่สมัครไว้เหลือเท่าไหร่แล้วเอ่ย เริ่มต้นมาให้มา 250 นะครับ ลอง refresh ดู ก็จริงๆใช้ไม่เยอะนะครับ ก็ครั้งละ1เครดิตก็ใช้ไปประมาณ 10 ครั้งนะครับ โอเค สวัสดีครับ